สงส์อยากได้แต่อานิสงส์กฐิน โยมก็ได้อานิสงส์เหมือนเดิม พระเจ้าพระสงฆ์ ก็ไม่ลดหย่อนผ่อนผันพระวินัย จึงรับกฐินก็ตามไม่รับกฐินก็ตามก็รับรักษาไว้ศีล ที่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุสงฆ์เรียกว่า อานิสงส์ห้า อาจารย์ทองแดงก็ปรารภให้ฟังแล้ว พิธีกรรมต่างๆอาจารย์ทองแดงก็พูดถูกใจหลวงพ่อแล้ว เอาของทางพระราชวังมาพูดอยู่นั่น ในหลวงทำไม่เห็นยุ่งยากแต่ประชาชนทำไมของเยอะแยะในหลวงมาถวายผ้าไตรเดียวเรียบร้อย ของนี่กองจุ่มกุ้มอยู่นี่พระเก็บไว้ว่าเป็นโทษอีก ให้พระลำบาก เขาก็ทำบุญทำบุญ ให้พระยุ่งเอาไปมาพระก็ เอาของมันนี่เราไปคนบูชา มาถวายอีก เห็นบ่เฮ็ดให้พระเฮ็ดผิด ผิดศีลเฮ็ดให้พระผิดศีลผิดธรรม เฮ็ดให้พระเกิดกิเลสก็ว่าทำบุญ ลดหย่อนผ่อนผันให้พระสะดวกให้สะดวกท่านสะดวกนั่นถึงตัวเห็นว่ามันเศร้าสวดนี่ยังก็บ่คล่องก็เพราะว่าข้าวต้มขนมมันหลาย สวดว่าออกแล้วแค้นก็คบเมา อยากให้เน้นหนักเรื่องการทำบุญปฏิบัติบูชาซึ่งไม่ได้ซื้อไม่ได้วุ่นวายกับใคร ได้กราบสัมมาคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไหนที่ไหนท่านก็เน้นหนักเรื่องการทำบุญทำบุญไม่ได้ซื้อ อาหารใจไม่ได้ซื้อ ก็พาทำทุกวันทุกวันไม่ใช่หรือทางวัดก็ดี ทุกเช้าทุกเย็นทุกเช้าทุกเย็นก่อนจะฉันก็พาทำบุญซะก่อน นั่น นั่งดูลมหายใจเข้าออก นั่นแหละเรียกว่าทำบุญบุญอยู่ที่ลม ถ้าเห็นบุญก็เห็นใจ เราไม่มีสติสมาธิปัญญาเพราะเราไม่ทำบุญ ค่านิยมเห็นไหมหรอ มันจะล้านค่ารวย ต้นดอก โพเงินโพทองดอกไม้โพเงินโพทอง กำตุมบัวดอกไม้เงินดอกไม้ทอง คกสาคกเงินคกทอง อย่างมา เสริมเข้าบริวารของกฐิน พุ่นแต่องค์กฐินที่แท้จริงไม่ไหม้ ผ้าไม่เดียวพอแล้ว ถ้ามีปัญญาก็เอาของเบาๆมาถวายพระ พระเอาไปขายผ้าพระใดนี่เนี่ยเพิ่นก็บอกเราเป็นหนี้คือ ปลูกกกไม้น้ำบริเวณวัดเพิ่นต่อน้ำเขาไปหดกกไม้อีกรักษากกไม้อีก เอาผ้าไปให้ร้านค้าเขาก็ว่าเอาได้บัด ญาติโยมก็ว่าเห็นความสำคัญจุดนี้ ให้สุขท่านสุขนั่นถึงตัว หอบมาหยังก็ต้มขนมไปเทใส่แน่ล่ะใครตัวป่ากินได้ นั่นแหละเพราะไม่มีปัญญาเพราะไม่ทำบุญเลยไม่มีปัญญา นั่นไม่มีตาทิพย์ที่มองเห็นไม่มีหูทิพย์พอจะได้ยินฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ไปวัดทำบุญนะไปวัดทำบุญนะพระพุทธเจ้าเตือนนั่นเห็นไหม ไม่ใช่ไปยุ่งไปวัดไปยุ่งไปวัดไปยุ่ง ยุ่งว่าล่ะ พวกหนึ่งพระท่านขึ้นมายังข้าข้าวต้มขนมอยู่พุ่น นี่เองก็พระท่านท่านกันเด้อไปทางบนพุ่นทางบนกระเทียมอยู่พุ่นกระเตรียมไว้อยู่ต้อนรับอยู่พุ่นอ่ะ แรกหลวงพ่อขึ้นไปพูดเมื่อว่าเอานี่หลวงพ่อเอาแล้วแล้วเลยเอานี่ก็ดี มติของคณะสงฆ์ก็ว่าก็เรียบร้อยก็เรียบร้อยแล้ว มันก็หลายแห่ง หลายวัดมื้อนี้หลายวัดแต่ว่ามันเฉพาะสองวัดนี่เด้ วัดอื่นมันก็จัดเอาอะไรที่ เจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปไม่ถึงก็ทอดถวายไปเลย ให้เห็นความสำคัญให้สมความสำคัญอยู่กับเวลาพอเหมาะพอดี โดยเฉพาะสิ่งของนั่นแหละถ้าหากมีสติสมาธิปัญญาจริงๆก็ ควรที่จะใช้ของเบาๆของเบาให้เยอะของหนัก มันบาป มันยุ่งอยู่ทุกวันเห็นไหมกองผ้า มันจะเอามาบัดถวายคนก็เอาไตเดียวสำเร็จรูปมันก็เอามาทุกปีเว้าทุกปี พ่อแม่เอามาตัดผ้ากฐินบัดนี้เอามาถวายแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดบัดเอาก็เรียกเอาไตเดียวแค่นั้น ไตหนึ่ง ได้ทั้งสบงจีวรสังฆาติ ท่านต้องเลือกผ้าผืนใดผืนหนึ่งสมควรแก่เวลา ไปตัดไปเย็บไปย้อมไปกะไปการขั้นรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้าผืนนี้ ไม่ใช่ว่าขั้นรับแล้วจงการกฐินด้วยผ้าหมดกองนี้บ่ได้วางสั้นเด้ ด้วยผ้าผืนนั่นได้ไปทำสำเร็จรูปให้เรียบร้อยในวันนั้นเย็บย้อมสี พร้อมกับการพระวัดนั้น พูนช่วงเย็นๆกว่าไปตัดไปเย็บกว่าจะตากแห้งให้เรียบร้อย แต่เป็นกฐินพวกนู้นแหละตรงนี้ยังเป็นอุปกรณ์ เหมือนบ้านเอาอุปกรณ์มาวางไว้ให้ช่างทำให้แต่ช่างทำไม่สำเร็จ ก็ยังไม่ได้อยู่ฉันใดก็เหมือนกัน ถ้าทำไม่สำเร็จยังไม่ได้การพร้อมๆกันเนี่ยอัสตังพันเตสังกันสะกตินังธัมมิโกกตินัทธาโรอนุโมดามะดามิ คุณทั้งสิการเรียบร้อยจังติใช้ได้ผ่าทั้งเซ็บเรียบรวม อยากให้เข้าใจไปเน้นหนักภาคปฏิบัติ ภาคทำบุญก็วัดทำบุญก็วัดทำบุญเนี่ยเป็นแนวทางเวลาเข้าวัดแล้วให้อธิษฐานจิตใจไม่ต้องพูดต้องคุย นี่หน้าที่ไวยากรณ์พูดเอง ต่างคนต่างพูดก็แปลว่า วัดของจักจัน จักว่าของจักจัน วัดอึ้งของอึ้ง วัดนกเอี้ยง แทนที่จะว่ามาทำบุญก็พากันมาทำบาป บาป <laughs> มาคุยมาโสเล วัดฟังแต่ชื่อก็พอจะเข้าใจแล้ว มีต่อวะ แยกย้อนทั้งหมดเป็นแต่ไหนล่ะ
ยอด
ให้โอกาสแต่จะว่าจะไม่ได้ต่อยอด1 นาที
เอายอดมา
เอ๊ะ
โสยอดแล้วคนว่าหรอ ครับ เพื่อว่าให้เป็นบาปนิมนต์หลวงพ่อตลกแจกญาติโยมนะครับของ บริวารกฐิน นี่ยอดของพระยม 105,900 บาท ตอนนี้ยอดของพ่อใหญ่ สินชัย พุทธแสน 17,380 บาท ค่าทุยอดของย่ายติ๋ว 100,000 บาท ยอด ทางโต๊ะ รับบริจาคข้างหลัง 120,800 บาทครับ ร่วมมี3ยอดทักที่ได้เลขไหนผมก็ร่วมโมเป็น ครับ3ยอด4ยอดที่ผมอ่านมานี่ ก็สิเป็นเงินอยู่ดอก 200,000 อยู่ดอกเนาะ 200,000 300,000 ครับ โอ้ยอดข้างโต๊ะผมมาอีกแล้วยอดไม่ มาจากข้างโต๊ะข้างด้านหลังที่บูชาดา 128,117 บาท เอา
เรียบรวมเรียบรวมผู้มีโทรศัพท์อยู่ตัว
ได้ลงไปได้
รวมยอดทั้งหมดเลย
นี่
รับพรเสร็จแล้วเตรียมขึ้นข้างบน แลนกฐินแล่น วิ่งขึ้นข้างบน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะเกวุโสสังโฆจนะตุปยังปตมะภาโกเทระสะปะปุณติปะเทสะปะกัมหะกังปะปูนันตุภิกขุจะสมเนระจะกหัตตจายตาทุขังปริปุญชันตุ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวัยโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยาธามณิโชติราโสยาธา สิโย เววันจันตุสัพพะโล โก เวนัสตุมาเตภวัตวัน โย สุเช เทกายโยโก ภาวะ ภิวาทานาเส เรสเนจังโห ทาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันสันติอายุอันโน สุขัง วารังกาเรดะดันติสะปัญญาวะดันโยวิตมัจจรา ปาเลนะดินนังอริเยสุ โอจุภูเตสุตาดิสุ เวปัสสนมนาตัสสะเวปุราโหติยกินา เอตาตาอนุโมทันติวยาวัจจังกรนติวา นาเตนะดากินาโอนาเตปิปุญญาสาภายโน อาสมาดาเดอปติวานาจิตโต ยะถาดินังมาปรัง ปุญญาเนปรโรกัสมิงปฏิตาโหนติ ปานินันเต วะวะตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สาวะพุทธานุภาเวนัสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคารังอารักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสเต ภาวันตุเต
อ่า
บอกตนญาติโยมญาติพี่น้องทางใกล้ทางไกลได้เสียสละมากฐินกองแรก ได้มารวมกันแสดงออกถึงน้ำใจทางกายทางวาจาทางใจตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้มาร่วมกันเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่บุญกุศลที่พวกเราได้พากันทำแล้วนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมารวมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจเดินทางด้วยความสะดวกสบายตลอดปลอดภัยการงานจึงใดการเงินจึงใดปรารถนาจึงหนึ่งอันใดก็จงสำเร็จจงสำเร็จสมดังความปรารถนาจงทุกสิ่งทุกประการเถิด
อนุโมทามิครับตัวเลขที่
อันโต โพธิยามเลจวัต
ใช่ละ
นันเตวัตโน เฮ วังตวังปะเสลา
น้ำมนต์อยู่ใช่หรอ นี่วะ
เจ้าวัดพุทธมนต์
ว่าสิน้ำมนต์บ่สินิมนต์เหรอ
บัลลังเก เส เส ปตาเวปุ คาเล อภิเส เจ สาปะพุทธา นังอาคาปะโต ปโม ดันติสุนาคาตังสุมังคาลาสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตทางพระมจาริสว ปะทักเยนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะเนเตเต ปะทักขินาปะทักขินาเอกตาวานาลบันตาเต ปะทักขิเน อรหังความการ อรหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ